เทคนิคพิเศษใน Canva ค้นหารูปยังไงก็เจอ เพียงแค่ 2 คลิก ได้รูปแบบเดียวกันแบบนี้ ทำยังไงนั้นไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ้งมีเทคนิคพิเศษในการค้นหารูปใน Canva เวลาเราค้นหารูปภาพในช่องค้นหา พอใส่ keyword ลงไป ภาพที่ได้จะไม่ค่อยตรงใจและรูปแบบและโทนภาพก็จะไม่เข้ากันทำให้เสียเวลาในการค้นหาภาพมาก วันนี้ครูกุ้งมีเทคนิคพิเศษในการค้นหารูปค่ะ เพียงแค่ 2 คลิก อันดับแรกเลยเราก็ทำการคลิกรูปภาพก่อนนะคะ ภาพไหนที่เราต้องการที่จะค้นหานะคะ แล้วก็ทำการคลิกขวาค่ะ ให้ไปที่ข้อมูลค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ดูสิ่งที่คล้ายกันในนี้ เขาก็จะขึ้นตรงนี้มาให้นะคะ เป็นแนะนำเป็นพิเศษค่ะ จะได้รูปแบบและโทนเดียวกันนะคะ เราก็สามารถคลิกเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็นำมาปรับแต่งได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเทคนิคพิเศษใน Canva ในการค้นหารูปยังไงก็เจอ เพียงแค่ 2 คลิก ไม่ยากเลยใช่ไหมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ